สวัสดีค่ะ พี่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน วันนี้มาย่างเที่ยวแถวสี่แยกห้วยขวางค่ะ มาเบิ่ง ร้านอาหาร คนจีน ที่เขาบอกว่า คนจีนมาเปิดร้านอาหารเยอะแถว ย่านห้วยขวาง สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็คือร้านอาหารจีนคือกันร้านใหญ่ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ นี่ พวกคนจีนมากินกัน ทัวร์จีนมากินกัน คือคนจีนทั้งนั้นเลยค่ะมากินกัน ร้านใหญ่สองร้านติดกันเลยค่ะ แล้วก็ สี่แยกห้วยขวางนี่ก็มีเทวาลัย ไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ไหว้พระราหู คนจีนก็ นิยมมาไหว้คือกันกับคนไทยค่ะ ตรงสี่แยกห้วยขวาง อันนี้คือร้านข้าวต้ม หยางข้าวต้มกุ้ย เป็นอาหารทะเล มื้อนี้โชคดีฝนบ่ตกค่ะ ที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์ตกทุกตกทุกวันเลยค่ะฝน พอสองทุ่มแล้วก็ตกแล้วไปไสบ่ได้ น้ำท่วมเมื่อวานก็ตกน้ำท่วม น้ำท่วมแถวที่พักต้องลุยน้ำออกมา นี่ก็เป็นร้านนวด ร้านนวดใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็คือสี่แยกห้วยขวางค่ะ ฝั่งนั้นก็เป็นร้านอาหารคนจีนด้วยจ้ะ สี่แยกห้วยขวาง เทวาลัยไหว้พระพิฆเนศ เดี๋ยวสิ ย่างไปในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ ที่เป็นย่านคนจีน ย่านคนจีนเปิด ร้านอาหารหลายที่สุด อันนี้คือเทวาลัยพระพิฆเนศค่ะ คนมาไหว้กันเยอะ คนจงคนจีนก็มาไหว้กันเยอะเลย นะ ข้ามถนนไปตั้งคุณ อยู่สี่แยกห้วยขวางเนี่ยคือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน อันอันนี้ก็เป็นร้านอาหารจีนค่ะ เป็นย่านที่เปิดร้านอาหารจีน เปิดร้านมาล่า อาหารจีนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่คือซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ ตอนนี้ก็อยู่ในซอยราษฎร์บำเพ็ญค่ะ มามาย่างชมกันร้านอาหารจีน ถนน ราษฎร์บำเพ็ญนี่ ถนนแคบแล้วก็คน รถเยอะ อันนี้ร้านสุกี้บุฟเฟ่ต์ร้อยเก้าสิบเก้าบาท คนหลายค่ะ อันนี้ก็คือร้านแลกเงินค่ะ ถนนแคบแล้วก็รถติด ถนน นี่นี่ถนนไปทะลุถนนเหม่งจ๋าย ถนนประชาราษฎร์ทะลุถนนเหม่งจ๋าย นี่คือคอนโด อันนี้คลินิกความเสริมความงาม คิดว่าสิมาเปิดไหมคลินิกนี่เปิดไหม อันนี้เป็นซุปเปอร์เล็กๆของคนจีนค่ะ เข้าไปเบิ่งเขาก็สิขายพวก ชา แต่ว่าเป็นของคนจีน ชาแล้วก็นม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือกะทิ คือกะทิของคนจีนก็เลยเป็น ซุปเปอร์ของคนจีน กระเป๋านี่ก็มาจากประเทศจีนทั้งนั้นเลยค่ะ อาหารจีน ชาบูต้องฟังดูชาบู เพียบเลยค่ะมีตลาดอาหารจีนย่าน ย่านห้วยขวางประชาราษฎร์บำเพ็ญนี่คนจีนทั้งนั้นเลย เพราะว่าเลยแล้วก็ เวลานักท่องเที่ยวมากก็มาพักโรงแรมแถวนี้ก็มากินอาหารแถวนี้ แล้วฟังห้วยขวางฟังทางพระพิฆเนศเทวาลัยเขาก็มี เขาก็มีตลาดขายทุเรียนแล้วคนจีนเขาชอบมากินทุเรียนค่ะ ตีสามตีสี่ ตลาดฮอดตีสามตีสี่ สิพาย่างไปเบิ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวจีนที่แบบเฮ็ดสดๆเลย อันนี้ร้านขายยา นี่ร้านนวดเนี่ยคนจีนเขาชอบมานวด อันนี้คือซุปเปอร์ มาร์เก็ตที่ขาย ของที่ขายของจีนขายขายสินค้าจีนด้วยกันค่ะ มาจากจีนทั้งนั้นเลยค่ะ อยากสิเข้าไปใต้ข้างในแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อของเขาบ่กล้าเข้าไป ร้านใหญ่ร้านนี้ร้านใหญ่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตจีน ขาย ขายน้ำปลาซีองซีอิ๊ว มีข้าวขาหมู ตรงข้ามก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวของคนจีนที่แบบเฮ็ดเส้นสดๆเลยค่ะ ข้างในเป็นก็มีแต่ร้านอาหารคนจีนทั้งนั้นเลย สิข้ามไปจั่งใดน้อ รถเยอะมากเลย เนี่ย คือเฮ็ดเส้นสดๆเลยค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเส้นขนมเฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยวสดๆเลย เส้นใหญ่ เห็นแล้วน่ากิน สาวๆเด้อถามสาวๆก่อน